เสียงตัว F กับตัว V เป็นเสียงเดียวกัน แต่มันต่างกันดูตัว F นะครับ F ต้องเอาลมออกเป่าลมออกนะ F มันต้องออกอย่างนี้
F
แต่ถ้าตัว V ต้อง V แค่นั้นเอา V แค่นั้น แต่ว่าไม่มีลมออก V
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 V ต้องกัดข้างล่างด้วย กัดข้างล่างด้วยมันถึงจะเป็น V กัดเบาๆ ไม่ใช่กัดแรงๆเอา V จนประกัดยังไงไม่ได้นะ V แค่ให้นิดเดียวให้สวยๆพองาม V แต่ F เนี่ยเอาเอาเอาแบบเก่งๆแล้วให้ให้ฝอยน้ำลายออกเลย F แล้วก็เป่าฟื้อออก F
F
ต้องออก
F
นะครับอืม
F
ทำไมต้องออกอย่างนั้น เช่นแฟนพัดลมกับ van นี่ดูสิแล้วจะออกยังไงล่ะ เห็นไหมต้องกัดไว้รอก่อน fan
F
fan ต้องลมออก แต่ว่าแต่ว่าถ้า van รถตู้จะเป็นอะไรต้องกัดให้เขาข้างล่างให้เขาเห็นกัดเบาๆ van
Van
van ออกอย่างนี้ครับต้องออกอย่างนี้เห็นไหมมันจับไม่ทันว่า friend ก็ไม่
Van
เพื่อนบางคนบอกโอ้
Van
พูดทุกวัน friend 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 friend
Van
มันไม่ถูกนะ friend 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 ไม่เคยถูกสักที friend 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 เนี่ยผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย friend มันต้องกัดไว้รอก่อน friend
Friend
friend มันต้องเก่งมากเลยนะ เก่งจนแบบบางคนจนแบบลมออกทุกที่ทุกทางเลย friend เออต้องให้ได้นะครับ อ่าบางคนบอกว่าเอา fry ได้ไหมทอดเนี่ยทอดตัว F ต้องมีตัว R ห่อลิ้นด้วยมันอยู่ด้วยกันเลย
Friend fry
fry ที่กดตรงกลาง
Fry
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 fry นะแต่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 ถ้า fly อีกตัวหนึ่งที่แปลว่าแปลว่าบินมันบินเราบินไปเที่ยวอเมริกาอย่างเงี้ย
Fly
I fly to America มันต้องเป็น fly อย่างนี้นะ
Fly
fly ต้องเอาลิ้นเอาลิ้นแฉลบออกมาเพื่อที่ให้รู้ว่าตัว L fly
Fly
fly ต้องออกอย่างนี้นะครับ
Fly
มันไม่ได้เข้าครูก็ขอให้มันติดได้
Fly
มันฝรั่งมันรู้เรื่องเราต้องสงสารฝรั่งนะถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษเราจะเอาแต่ตัวเองไม่ได้ เข้าใจยังครับเออนะครับเราต้องสงสารฝรั่งนะ V อีกตัวหนึ่งเขาว่า visit เห็นไหม visit แปลว่าไปเยี่ยมเนี่ย visit ที่ว่าไปเยี่ยมไปเยี่ยมเยียนเนี่ยเขาเรียกว่า visit วีซ่าอย่างเงี้ยพวกวีซ่าตัวเนี้ย visit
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 ต้องกัดก่อน
Visit
เอาออกแบบ
Visit
ปากให้มันกัดข้างล่างไว้ visit visit ต้องออกอย่างเงี้ยครับ ใช่ต้องออกอย่างเงี้ย ใช่ต้องออกให้ได้นะครับ
Visit Visit
อืมต้องออกให้ได้นะครับเห็นไหมแล้วมันมีอีก
Visit
V อีกเยอะเลยนะอ่า vomit เนี่ยใครที่อาเจียนออกมาอ้วกออกมาเนี่ยก็เป็นจะเป็นตัว V ต้องกัดไม่ใช่ warm ไม่ใช่กางเกงวอร์มนะ มันต้อง vomit
Vomit
ต้องออกอย่างนี้ไม่ใช่กางเกงวอร์มนะไม่ใช่วอร์มแบบนี้นะ warm มันไม่ใช่ W นะครับ ถ้า W เนี่ยใช่ครับ ตัว V ถ้า W เนี่ยจะออกเป็นปากกลมๆ มันจะเป็น warm ที่แปลว่ามันอบอุ่นนะครับ ปากกลมๆเลย warm warm ลงท้ายด้วย M ต้องมือฝรั่งมันมันต้องมีตัว M เพื่อให้รู้ว่ามันสะกดด้วยคำว่า M มอมาแปลว่ามือ warm warm Warm
Warm.
เป็นอย่างนี้ครับอืมเหมือนเรา warm up ครับ
Warm.
ตัว W ต้องต้องต้องเป็นกลมๆนะครับ เช่น worm เนี่ยหมอนหนอนเนี่ยไม่ใช่ worm สมัยกูเป็นนักเรียนกูก็อ่านว่า worm นะไม่ใช่ อันนี้ตัว O ตัวนี้จะอ่านว่า worm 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 แปลว่าหนอนครับแปลว่าหนอนนะครับ ไม่ใช่ worm นะครับ
Worm.
Worm worm แปลว่าหนอนนะครับ ตัวนี้หนอนนะครับ ตัวนี้หนอนนะหนอนที่มันกินต้นมันกินใบไม้อะครับเออ worm ต้องปากอย่างนี้ worm นะครับอืม worm นะครับ ต่างกันนะต่างกัน ถ้า V อีกตัวหนึ่ง
Worm.
V อะไรอีกที่เราจะต้อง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 รู้จากคำที่เราใช้บ่อยๆนะครับ วิตามิน วิตามินอย่างเงี้ยวิตามินบ้านเราก็ได้ หรืออ่านว่า
Worm.
วิตามิน วิตามินอ่ะวิตามิน ต้องอ่านว่าไม่ใช่วินะอ่านว่าไวดีกว่าฝรั่งชอบอ่านคำนี้แบบ
Vitamin.
วิตามินวิตามิน
Vitamin
ต้องวิตามินนะไม่ใช่วิตามินนะวิตามินเนี่ยฝรั่งชอบพูดคำนี้ วิตามิน
Vitamin.
วิตามินอย่างเงี้ยตอนนี้เริ่มเริ่มได้แล้วคำว่า house ไม่ใช่ house นะ ไม่ใช่ house ไม่มีนะเสียงไม่โทขนาดนั้นภาษาอังกฤษ มันจะเป็นเสียงกลางๆ house อย่างนี้ก็มีตดออกมาไม่ใช่ house อย่างนี้ไม่ใช่นะ house
House.
House ก็จะออกอย่างนี้ครับอ่า There are three students in my big big อย่างนี้ต้อง big ต้องเป็น big ไม่ใช่ big อย่างนี้ไม่ใช่ big จนหัวสั่นนะ big house
Big
big house ต้องออกอย่างนี้ครับ my big house yeah
Big house.
Near my garage near my garage
Near. Near my garage.
ครับ For ต้อง for มีตัว R ด้วยนะ ปากต้องกลมสุดท้าย for
R
Four.
Cars cars
Cars.
ต้องเอาลมออกด้วยอ่ะมันสองคัน มันหลายคันนะครับ The red ต้องปากกลมๆนะ The red car รถคันสีแดง The red car is
red The The red.
mine.
The red.
The white car
The red car
is my husband
is
husband
my
อ่า
The
Yeah.
white
We love
car is my husband.
our we love our family
Our
family
We
family
We love
family.